เจอตัวจนได้ เจ้าหนุ่มผู้มีดวงตาที่คู่กัน
มาจนได้สินะ เสียงนี้มันฮึบ ก็นึกว่าใคร แกเองสินะโทจิ แกพอจะรู้จุดอ่อนของสุคุนะหรือเปล่า พอดีว่าช่วงหลังๆนี้ ฉันสู้มันไม่ไหวเลย แถมมันยังไม่ได้เอาจริงอีกด้วย
แล้วทำไมฉันต้องบอกแกด้วยล่ะ
ฉันกล่าวไว้แล้วว่าแกจะต้องพูดแบบนี้ เฮ้อให้ตายสิ ฉันไม่อยากจะทำแบบนี้เลย เหนือฟ้าใต้ล่าข้าประเสริฐที่สุด สายเวทหมุนทวน สีชา สายเวทหมุนตาม สีคราม ห่วงสุญญตา สีม่วง ขอโทษนะ แกทำให้ฉันต้องทำแบบนี้
เดี๋ยวมึงตัวขาดแน่โกโจ